สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้มาเอาใจสายมู ช่องใบบัวบุญ channel จะมาขอ อธิษฐานคำขอขมาและอธิษฐานจิต ถอนคำสัญญาคำสาบาน ด้วยคำกล่าวว่าดังนี้ คำขอขมาและอธิษฐานจิตสำหรับอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป เริ่มจากให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นให้กล่าวคำว่า Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเอง จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปณิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลก ทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่าง ทั้งทางโลก ทางธรรมเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ